<laughs> ผู้พี่อยู่ในเมืองนะมันนี่สบายดีเด้อพี่น้องจ้า
บายดี
พากันเข้ามาปักซองเนาะเพราะว่า พาเข้าเจ้ามาซื้อกองบุญพี่น้องเข้าเจ้ามาหาพาให้มาซื้อกองบุญอยู่ปากซองเนาะก็เลยว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวตอนแรกน่ะ พาไปเตยมาเปิดบัญชีเลยเนาะแล้วก็เข้ามาซื้อของ เข้ามาซื้อเครื่องใช้เนาะ ไปสิเอาหยัง
เห็นแนวกินแล้วก็พอหนูสนใจยังย่างดึงมาใช่
มาฮอดตลาดแล้วเนาะพ่อน่ะว่า มีแนวกินว่าซั่น อัน ญาติเด้พี่น้อง ที่สเราไปส่งสการมื้อนั้นน่ะเนาะเขาเจ้าเสียแล้วเขาเจ้าอันสิเฮ็ดบุญบัดนี้สิเฮ็ดบุญแจกข้าวแล้วให้พามาเนาะเพราะว่าเขาเจ้าบ่มีรถพี่น้องเฮาก็เลยว่ามา พามาแล้วก็ พากันมาเลยไปเตยก็มาเปิดบัญชีพี่น้องเพิ่นยังเพิ่นบ่มีบัญชีเวลาสิโอนเงินหรือว่าอิหยังก็มันสิง่ายเนาะ กำลังเมือแต่ปากซองพี่น้องเนาะ ทางเมือบ้านเรา
เลือดกูตื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ำมืดแล้วคันไปปากซองมาเทื่อใดน่ะกว่าสิฮอดเรือนน่ะทุ่มหนึ่งพี่น้อง ทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนาะ เดี๋ยวสิเมือทางบ้านแล้วสิแวะเอาหัวอาหารเอาลงให้อีแม่เนาะ แล้วสิแวะเรือนหน่อยหนึ่ง แวะส่งหัวอาหาร อุกใจแต่นำทางนี่พี่น้องจนสิเมารถญ้อน หัวสั่นหัวคลอนกว่าสิฮอดเรือนเดี๋ยวนี้ ของก็เต็มรถพี่น้อง กองบุญเนาะ แวะซื้อนั่นซื้อนี่หลายอย่างก็ค่ำพี่น้อง กว่าสิฮอดปากซองก็จนสองโมงเนาะออกตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ายโมง แถวนี้ฝนบ่ตกเนาะบ่อนเราเกี่ยวข้าวฝนตกห่ำ
ฝนตกน้ำแล้วเก่าเฮา
เบิ่งแหน่ โอ้ย
เป็นไรมันหนาว
เหงาพี่น้องเอ้ยคันไปปากซองมาเทื่อใดน่ะ
พรว่านอนรับพรว่า
เออ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วแหละพี่น้อง
สิฮอดแล้วล่ะ ฮอดแล้วก็ซ้ำสิซิ่งแล้ว
โอ้ยพี่น้องฮอดเรือนแล้วโอ้ยเฮ็ดกินหยัง จ้อย ข้อยได้เนี่ยมาฝาก
สบายดีป่ะลุงขยมขยม
ไม่ใช่ของพ่อดิ
บ่ได้คิดฮอดข้อยบ่
พ่อได้ยินไว้เอาไว้เสียมาฝากพ่อ
คิดฮอดใจหน่อย
สบายดีพี่น้อง
อยู่ในไสเด้
ของพ่อนี่นะ
ย่าอ่ะห้องน้ำอยู่พู้น
ของเฮา
ของพ่อตัวนี้นะ
เฮาคิดฮอดไอ้ออย
ฝนตกได้อยู่บ้านนะ
ฮะจ้าป้าจะหยอด
เอาละเบา
เออขอบใจขอบใจเอาไว้ละ
แบบบ่ช้ำ ใจยังไง
ใช้ปลารวยเด้ออันเนี้ยไว้อันอย่าหยอดป้ายหมากหมูเด้อทำ
นี่ใจหมักข้าวกับใจอันนะ ใจหยอดมัน
จ้าเขตกินอิหยังบ่
เย้มีแต่ขนม
ไปสู้อ้ายกินติเลย
ไอ้อยู่ไหน
อันเด้
ไอ้ชิมอนนะ
ไปรวยไปใส่คือบ่เห็น ฮะ
นุ่มนุ่มนุ่ม
ไปรวยเด้
จักไปกับมัว
พี่นั่งทางนะลูก
มันก็เปิดคืนนะมันเบิดแทง
พี่นั่งทางนะ
มาเอ็ดเตอร์
เฮ้ยบอกเชิญมาเอาเป็ดอีกแล้วให้เป็ดบ่พอ
เป็นไดเกี่ยวข้าวแล้วแล้วยายมา
เนาะ
ทำบ่คิดฮอดเอื้อยติ
กินข้าวยี่ออย
คิดฮอดไอ้อ้อยคิดฮอดอีหยังไอ้อ้อยแล้วบ่ได้แนวมาฝากได
อยู่บ่อยู่ก็มีคนเอาเงินมาให้
มานะคะขายหมด
แม่ไม่ใช่เออเอาซอยจ้ะ
โอ้
เอามาเคียงนะกันอย่าซอยซอยนะ
เป็ดตายอีกแล้วพี่น้องเที่ยงนี่ ต้มเป็ดบ่
ตายสองค่ะเมื่อวานตายสาม
ปาด
ไอ้ย้อยมาดีใจเพิ่ม
โอ้ยโคสิได้เมื่อก็เด้อค่ำเลย
เอาไปอยู่ลาบเป็ด
มาดีใจช่างพญา
พาเขาเจ้าไปซื้อกองบุญ
เคียงกับมาเนี่ยปลาลัก
เอ้านึกว่าสิกินให้มาก
โอ้ยเมื่อก่อน
สบายดีพี่น้องทำง่ายกันแน่นี่แหละพี่น้อง
เมื่อก็เด้อ
วุ่นวาย
<laughs> มาแว่น้อยหนึงเด้ย่านชุมเจ้าคิดฮอดเฮา <laughs> ย่านเจแหล่คิดฮอดอันเนี้ยมาฝาก
แต่ยังมาฝากไปนะ
ของดี <laughs>
กินหอดแต่ว่า
แจ้งไว้เถอะ
โอ้ย ลูกสาวข่อย เงินได้
ว่ามีเครื่องพัก
ห่างกันไปโดน
<laughs>
เครื่องพัก